สวัสดีครับ วันนี้เรามารับชมรถไถนาเกียร์โฟร์แต่งซิ่งจากอู่บุญรวมรุ่งเรืองนะครับ หรือโก๋บางเลนนะครับ สำหรับการ modify ในครั้งนี้นั้น จากเครื่องคูโบต้า ET95 modify เป็น RT155 นะครับ รูปทรงรถนะครับที่ก่อนจะมาลงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ modify มาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จาก อู่บุญรวม รุ่งเรืองนะครับ หรือโก๋บางเลน ติดต่อได้นะครับ 0818579323 หรือ 0865176769 นะครับ ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้นำเจ้าโดรนที่ผมมีอยู่มาทำการถ่ายทำนะครับ ภาพและวิดีโอทั้งหมดในครั้งนี้นะครับ ซึ่งคลิปมันจะมีทั้งหมด 2 คลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 1 เท่านั้นนะครับผม ตอนนี้นะครับก็กำลัง วิ่ง ปรับแต่งนะครับ โดยการทำเทือกคาดนาไว้สำหรับลงทำนาปลูกข้าวกันนะครับ <coughs> รถก็จะแรงทุกคันนะครับ เพราะว่าได้ทำการปรับแต่งเครื่องแล้วก็ modify กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับในวันนี้ที่มาลงทำเทือกคาดนาก็จะมีทั้งหมด 7 คันนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นภาพบรรยากาศมุมสูง พื้นที่นาแปลงนี้ก็จะประมาณสัก 5 ไร่ถึง 10 ไร่นะครับผม นี่นะครับ ก็วิ่งกันแบบเต็มที่นะครับ คือรถแบบนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่หลาย ๆ ลักษณะนะครับ ก็คือแต่งไว้แข่งหรือแต่งไว้ทำเทือกคาดนาแบบนี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมด ถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปตามเบอร์ แล้วก็ตามชื่ออู่ที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะครับ ผมเรามาชมภาพบรรยากาศ ไปพร้อม ๆ กันนะครับสำหรับการถ่ายทำภาพนะครับ ด้วยโดรน DJI นะครับผม ซึ่งผมก็จะพยายามถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันหลาย ๆ มุมมอง หลาย ๆ คันสลับไปสลับมานะครับ นี่นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ ถูก แต่งหรือดัดแปลงหรือ modify มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเครื่อง Kubota ET95 modify เป็น RT 155 นะครับนี่นะครับผม ก็ นี่นะครับแบบนี้นะครับผม รถบางคันนะครับที่ท่านเคยเห็น จากสื่อต่างๆนะครับ ผมที่เขา modify แล้วไปแข่งก็อันนั้นก็อิงเป็นอีกหนึ่งประเภทนะครับผม การ modify เนี่ยมันก็ หลากหลายแบบนะครับ แล้วแต่เงินท่านนะครับ ผมหรือท่านจะแต่งไปเพื่ออะไรด้วยนะครับ แต่งไปแข่งหรือแต่งมาเพื่อ ไว้ทำเพื่อค่านาแบบนี้แล้วเพิ่มกำลังแรงม้าให้กับเครื่องยนต์นะครับเนี่ยนะครับผม ทีมงานนี้นะครับเป็นทีมงาน รถไถทำเทือกคาดนาของขุนแผนนะครับผม ติดต่อทำเทือกคาดนาได้นะครับ กับขุนแผนโดยตรงเลยที่เบอร์เดี๋ยวผมดูเบอร์นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ หาเบอร์ของทีมงานขุนแผนเขาก่อนนะครับผมทีมงานขุนแผนรับทำเทือกคาดนานะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โอ้เดี๋ยวก่อนสักครู่นะครับผมยังหาเบอร์ไม่เจอขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วย สักครู่นะครับสักครู่ เดี๋ยวผมหาเบอร์นิดนึงนะครับ ครับติดต่อทีมงานทำเทือกคาดนาชื่อคุณแผนนะครับที่เบอร์ 0849440844 นะครับ มีรถไถ ทีมงานไว้คอยบริการนะครับ หลายคันเลยนะครับผม มาครั้งนี้นะครับมาวันนี้ก็ประมาณ7คันด้วยกันทั้งหมดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหรือ สนใจจะ modify รถ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์ของคุณแผนนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเบอร์ 0849440844 นะครับว่าmodify มาแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมหรือจะติดต่อไปที่อู่โดยตรงก็ได้นะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคนะครับ เรามารับชมนะครับผมภาพมุมสูงจากโดรนนะครับที่ผมได้ถ่ายทำมาให้ท่านได้รับชมกันยังมีต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่1เท่านั้นนะครับผม เนี่ยนะครับผมภาพบรรยากาศ ซึ่งหลายๆที่หลายๆจังหวัดนะครับก็อาจจะ ไม่มีน้ำทำนานะครับแต่ตรงเนี้ยตรงที่ผมถ่ายทำเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนน้ำก็ค่อนข้างจะมี เรียกว่าในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำในแม่น้ำมันก็จะขึ้นมาสามารถดูดมาทำเพื่อคาดนาหรือปลูกข้าวได้แต่บางที่อาจจะอยู่ติดอยู่ไกลแม่น้ำนะครับน้ำก็ไม่สามารถไหลไปตามคูคลองให้กับท่านได้ทำนาได้นะครับ ก็เรียกว่าแล้วแต่พื้นที่ของแต่ละที่ด้วยนะครับผม สำหรับ ทุกท่านนะครับสนใจ รายละเอียดดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวรถไถ แล้วก็ อีกสารพัดรถนะครับผมด้วยโดรนมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ แบบนี้นะครับมีกันอีกมากมายหลายคลิปเลยทีเดียวและรวมไปถึงนะครับภายในช่องก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับบัตรคนจนเงินช่วยเหลือจากโครงการต่างๆที่ทางภาครัฐนำมาแจกนะครับและรวมไปถึงโครงการล่าสุดคือโครงการเราชนะนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ไม่เข้าใจอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับผมโครงการต่างๆที่ทางภาครัฐแจกเงินให้นะครับ ครับผมก็พยายามจะถ่ายทำหลายๆมุมมอง หันกล้องไปหลายๆทิศทางนะครับเพราะว่าจะได้เห็นกันหลายๆมุมนะครับรถที่เห็นเนี่ยก็แรงกันทุกคันเลย จริงๆอ่ะเขาเร่งความเร็วได้มากกว่านี้เลยแต่ว่า สังเกตดูนะครับผมช่วงที่เขาวิ่งเนี่ยมันไม่ไกลมากถ้าเขาเร่งมากเดี๋ยวจะเบรกไม่ทันนะครับผมหรือเข้าโค้งไม่ทันนั่นเองนะครับผมจริงๆเขาสามารถเร่งได้แรงกว่านี้มากมายเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องก็ไปถูกปรับไปถูกจูนใหม่กันแล้วนะครับโดยทีมงานช่างมือคุณภาพนะครับนี่นะครับเป็นรถของ คุณแผนนะครับที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ปรับจากเครื่อง คูโบต้า สักครู่นะครับผม ลืมนะครับสักครู่นะครับ ปรับจากเครื่องคูโบต้า ET95 Modify เป็น RT155 นะครับเนี่ยนะครับเครื่องที่มีกรองสีแดงนะครับผมเนี่ยที่ผมกำลังบินตามอยู่เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ไป Modify มาจากร้านบุญรวมรุ่งเรืองนะครับผมหรือ โกบางเลนนะครับสนใจติดต่อ Modify รถนะครับได้ที่เบอร์ 081 857 922 9323 หรือ 086 517 6769 นะครับอู่บุญรวมรุ่งเรืองหรือโกบางเลนนะครับ นี่นะครับคันนี้เลยครับผม หลายๆท่านนะครับก็คงจะอยู่ในแวดวงวงการของรถไถเกียร์โฟร์รถไถซิ่งกันอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับว่า มัน แรงไม่แรงอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าท่านใช้เครื่องแบบไหนอยู่ modify เป็นอะไรยังไง ใส่อะไรตัวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือถ้าท่านใดสนใจ รถไถแต่งซิ่งแบบนี้นะครับ จะเอามา modify ยังไงก็พิมพ์เข้ามานะครับที่ อู่ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือโทรไปที่อู่บุญรวมรุ่งเรืองนะครับหรือโกบางเลน 081 857 92 เอ้ยพูดผิดนะครับ 9323 นะครับหรือ 086 517 6769 และรวมไปถึงติดต่อไปได้ที่เบอร์ของ คุณแผนทีมงานรถไถ ทำเทือกคาดนานะครับที่เบอร์ 084 944 0844 ได้นะครับติดต่อคำปรึกษาอะไรก็ว่ากันไปจะต่อรถไถ จะมา modify อะไรก็ว่ากันไปนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ รถทุกคันนั่นแรงหมดนะครับผมแต่ว่าที่ท่านเห็นเนี่ยมันบินโดรนถ่ายทำอะเนาะมันคืออยู่ข้างบนน่ะมันก็เลยเหมือนกับมองว่าวิ่งไม่เร็วเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะถ้าท่านไปยืนอยู่ข้างคันนาเนี่ยเร็วและแรงมากทุกคันนี่เสียงนี่บึ้มบึ้มเลยนะครับผม เพราะว่าถูก modify เครื่องให้มาแรงๆกันหมดแล้วนะครับ ถ้า ที่ท่านเห็นใช่ไหมครับผมถ้าเขาเร่งคันเร่งขึ้นไปนี่ปรู๊ดทันทีเลยนะครับผมแต่อันนี้เขาก็ต้องวิ่งแบบเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็ตามระบบระเบียบของการทำเทือกคาดนานะครับนั่นก็คือวนซ้ายแล้วก็ต่อกันไปต่อกันไปนะครับ จะเร่งแรงกว่าคันหน้าก็ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ที่เขาต้อง modify เนี่ยเพราะว่าเวลา ไปเจอนาแปลงใหญ่ๆอ่ะสมมติยาวกว่านี้นะช่วงยาวกว่านี้เขาก็อัดกันแบบเต็มที่นะครับการทำนาก็จะเสร็จรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิป2กันต่อนะครับยังมีคลิป2ต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าที่ผมบินถ่ายทำอยู่เนี้ยนะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าแบตของโดรนเนี่ยมันก็จะถ่ายทำคลิปหนึ่งได้ประมาณไม่เกิน10กว่านาทีเท่านั้นนะครับผมมีแบตอยู่2ก้อนนะเนาะเดี๋ยวผมลงอีกคลิปหนึ่งให้ท่านได้รับชมกันนะครับ เนี่ยนะครับผม ได้ยินไหมครับผมเสียงเครื่องนี่ดังสนั่นเลยอันนี้ ผม เสียงที่ท่านได้ยินเนี่ยไม่ได้เสียงจากตัวโดรนนะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณมุมคะนานะครับแต่ว่า ตัวรีโมทโดรนอ่ะมันสามารถบันทึกเก็บเสียงได้ ขนาดนี้ผมยืนอยู่ไกลๆนะเสียงยังดังขนาดนี้คิดดูแล้วกันครับ ถ้าผมแบบ เก็บเสียงจากตัวโดรนได้เนี่ยเสียงมันจะดังมากกว่านี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นแถวเป็นแนวสวยงามนะครับการทำนาของบ้านเราก็มีอุปกรณ์มากมายหลายอย่างมาช่วยเหลือในการทำนา มีทั้งรถ ทำเทือกคาดนารถตีดิน รถ เขาเรียกอะไรล่ะรถฟันปุ๋ยฉีดยานะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศด้วยโดรนมาให้ท่านได้รับชมกันอยู่เป็นระยะระยะต่อเนื่องนะครับ เนี่ยนะครับผมทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6อันนี้หน6คันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทีมงานนี้มาทั้งหมดนะครับวันนี้7คันด้วยกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจ ติดต่อทีมงานทำเทือกคาดนาของขุนแผน แบบนี้นะครับผมที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะโทรไปที่เบอร์ 0849440844 นะครับ หรือสนใจจะ modify รถ โทรไปสอบถามขุนแผนได้นะครับที่เบอร์ 0849440844 นะครับโอเคนะครับ คือรถไถเกียร์โฟร์เนี่ย มันก็เป็นรถไถ ประเภทหนึ่งนั่นแหละแต่เขาเอาไป modify ให้รถแรงขึ้น แล้วก็ถ้าพอหมดฤดูทำนาเนี่ยเขาก็เอารถไถแบบนี้ไปแข่งกัน ตาม จุดที่เขา เปิดให้แข่งกันนะประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งถ้าท่านอยู่ในวงการรถไถเกียร์โฟร์อยู่แล้วก็คงจะเข้าใจดีนะครับ <coughs> เนี่ยนะครับผม รถคันนั้นจอดคันหนึ่งนะครับอาจจะ ซ่อมแซมอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับ เนี่ยครับภาพมุมสูงจากโดรนนะครับอันนี้เป็นโดรน DJI นะครับ คือโดรนที่ผมบินเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนถูกต้องแล้วนะครับผมมีใบอนุญาตประกอบการบินเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีประกันภัยโดรนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงกล้าเอามาบินแบบนี้นะครับ คืออยู่ดีๆเราไปซื้อมาแล้วเราบินก็ไม่ได้นะครับผมเราจะต้องทำตามกฎหมายด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลงทะเบียนเป็นผู้บังคับโดรนเรียบร้อยแล้วมี มีใบเขาเรียกอะไรนะ จากกสทช.เรียบร้อยแล้วนะครับ และรวมไปถึงประกันภัยโดรนเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ถ้าใครมีโดรน ก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องลงทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศมุมสวยๆที่ถ่ายจากโดรนนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะไม่เคยเจอภาพบรรยากาศแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่า
Low battery warning.
ขออภัยนะครับ ตอนนี้แบตหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอเอาโดรนลงไปจอดนะครับ แล้วก็เติมแบตมารับชมต่อในคลิปที่2นะครับ คลิปนี้จอด ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ